นี่
สวนเยวพา เลทโก้
ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเอง ไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จัก
สวัสดีครับ
ครับ
แล้วนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่อ่าสวนเยวพานะครับ แหล่งเรียนรู้นะครับ ศิลปะนะครับ สัตว์นะครับ แล้วก็ผักออร์แกนิกมากมายนะครับ
นี่
นี่
สำหรับสถานที่แรกที่พวกเราจะพามาชมนะครับ ก็จะพามาชมเต่าซูคาต้าหรือชื่อทางการคือ โจโอเชโรนีซูคาต้าซึ่งถิ่นกำเนิดของเขานะครับ จะอยู่แถบประเทศเซเนกัล ประเทศซูดาน และประเทศเอธิโอเปีย ขนาดของเต่าชนิดนี้นะครับ เมื่อโตเต็มที่แล้วจะมีขนาดใหญ่ที่สุดประมาณ สามสิบหก นิ้ว หรือ สาม ฟุตนะครับ โดยตัวผู้นะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย มีน้ำหนักมากกว่าถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับ และที่สำคัญนะครับ เต่าซูคาต้านะครับ เป็นเต่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามของโลกเลยนะครับ ซึ่งอายุของเขานะครับ สามารถมีอายุได้มากสุดถึง เจ็ดสิบ ปีเลยนะครับ และสวนเยาวภานอกจากจะมีสัตว์และพืชผักมากมาย ก็ยังมีพื้นที่ไว้ให้เด็กๆ สามารถเล่นสนุกกันได้ด้วย
และสำหรับสถานที่ต่อมาพวกเราจะพามาดูเป็ดกันค่ะ แต่เป็ดชนิดนี้ไม่ใช่เป็ดที่สามารถเห็นได้ทั่วไป แต่คือเป็ดอี้เหลียงหัวจุก ซึ่งเป็นเป็ดที่ถูกผสมพันธุ์กันระหว่างเป็ดพันธุ์อี้เหลียงและพันธุ์มงกุฎขาว และอายุของเขาจะมีอายุเฉลี่ยเพียง ห้าถึงสิบ ปี ซึ่งลักษณะทั่วไปลำตัวสีขาวล้วน ปากแบน เท้าเหลือง และมีจุดเด่นคือขนบนหัวที่ฟูมากกว่าปกติ เป็นเป็ดที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์มาจากเป็ดป่าค่ะ ที่กำลังเห็นอยู่นะคะคือชันโลง ชันโลงเป็นแมลงคล้ายผึ้งหรือมิ่ม ไม่มีเหล็กในชอบตอมเกสรดอกไม้ กิจกรรมต่อไปที่พวกเรากำลังจะทำนะคะ คือการเพ้นสีลงกระเป๋าผ้า ซึ่งกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นการบำบัดหรือการผ่อนคลายในลักษณะหนึ่ง เรียกว่าศิลปะบำบัด ในปัจจุบันผู้คนจำนวนมากอาจจะมีภาวะความเครียดสะสม จากสิ่งที่เราเผชิญในแต่ละวัน ล้วนส่งผลให้เกิดความเครียดสะสมได้ ซึ่งสิ่งที่ได้จากการทำศิลปะบำบัดคือ สมาธิ จิตใจสงบ การทำงานศิลปะ ช่วยฝึกสมาธิ ช่วยให้สามารถโฟกัส หรือจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นได้ และการที่ทำงานศิลปะก็ยังช่วยคลายความเครียดและความกังวลได้ กิจกรรมทางศิลปะยังสามารถกระตุ้นให้สมองผลิตสารเคมี เช่น เซโรโทนิน และเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยทำให้เรารู้สึกสบายใจและมีความสุข
ต่อไปเป็นกระบวนการหลังจากที่เราระบายสีลงกระเป๋าผ้าเสร็จด้วยสีเทียน เราก็จะนำกระเป๋าผ้าที่เสร็จแล้ว มาทำการรีดด้วยความร้อนเพื่อให้สีไม่หลุดลอกออกจากกระเป๋าผ้าได้ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ครับ
รีดลงไปเลย ความร้อนโดนกับสีเทียนเลยสีมันจะละลาย อันนี้มันละลายอยู่แล้วค่ะ แต่แค่ว่าเวลาที่มันละลายแล้ว มันจะเป็นการดึงสีขึ้นมาหากระเป๋าเราด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยให้แบบสีมันติดอยู่ที่ตามตามรูปของเราเลย มันจะไม่แตกหรือว่าละลายออกไปจากตรงนี้ค่ะ สีกระดาษที่ใช้ใช้กระดาษอะไรก็ได้ เพราะนั้นเราก็ใช้ เอ สี่ ได้ปกติเลย ถ้าถ้าน้องๆเอาไปทำที่บ้านนะคะ ทีนี้หลังจากเนี้ย หลังจากนี้ที่พอสีมันติดลงไปแล้วเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็รีดได้เลยค่ะ รีดปกติได้เลย ซักได้ปกติเลยค่ะ ซักขยี้ได้ปกติ
อืม
สีก็จะยังคงเหมือนเดิมอยู่ นะคะ โดยที่ไม่ซึม จับดูได้มันก็จะไม่เหนียว เมื่อกี้ที่เราที่เรา วาดมามันจะมีความเป็นเหนียวเหนียวว่ามันเป็นเทียนใช่ไหมอันนี้สีมันจะซึมไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สถานที่ต่อไปนะครับ พวกเราก็จะไปปั่นจักรยานรอบๆสวนปลูกผักกัน
เบรกไม่เบรก เราไม่เบรก เบรกเลย ครับผม เอ้าทำไมหมดได้ข้างเดียว
สรุปพี่เขาปั่นไปเลย
ชอบอะไรด้วย
ที่เหลือเป็น ปั่นด้วยกันเดี๋ยวอันนั้นพวงมาลัยเรา
ก็คือเริ่มเข้าตรงไหนครับสตาร์ทนี้ครับ
เริ่ม สตาร์ทตรงตรง
อ๋อก็คือวนตามทางเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะวนขวา
ได้ครับ
อันนี้ต้องช่วยปั่นเด้อ
ใช่ ช่วยกันดิช่วยกันดิใช่เพื่อนอาของครับครับ
ไม่ล้มใช่ไหม
โอ้โหสี่ล้อเลยคุณล้มเหรอไม่ล้มครับ น้องเร็วดีน้องไม่ได้ฝึกขับรถไม่ได้ฝึกเราต้องเริ่ม เบาๆไม่ใช่ของอะไรรถใหญ่
ขอบคุณค่ะ
อ่าสนุกเว้ยปีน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  เฮ้ยปีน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 นี่ทางเยอะเยอะปีนปีน
และพอเราเริ่มเข้าที่สวนพืชชนิดแรกที่เราได้สังเกตเห็นก็จะเป็นต้นแก้วมังกรนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานั่นเอง แก้วมังกรเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่มีรูปร่างแปลกครับ เปลือกสีแดง อมม่วงมีเมล็ดเล็ก ๆ สีดำกระจายทั่วไป แต่ด้วยรสชาติที่อ่อนๆ และชุ่มฉ่ำนั้นสามารถช่วยคลายความร้อนได้เป็นอย่างดีครับ และยังขึ้นชื่อเรื่องของการลดน้ำหนักและอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินหลายชนิดครับ เช่นวิตามินซี บี หนึ่ง บี สอง บี สาม
และทางขวามือของเราเป็นพื้นที่กองปุ๋ย เป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่จะนำปุ๋ยที่เป็นสารอาหารของพืชมาทำการโรยไว้บริเวณนี้ และเกลี่ยให้เสมอกันเพื่อให้ปุ๋ย ได้เป็นอาหารของพืชได้อย่างทั่วถึง เพื่อให้พืชของเราโตมาอย่างสมบูรณ์
ต่อไปจะเป็นโรงล้างผักของสวนเยาวภา ซึ่งสวนเยาวภาจะเป็นการขายผักไฮโดรโปนิก ซึ่งทำให้รู้สึกว่าเป็นผักที่สะอาดแน่นอน
และปุ๋ยของเราที่นำไปเป็นอาหารพืชผักก็ยังเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ที่ทางสวนได้ทำเองอีกด้วย มีทั้งการหมักแบบแห้งแบบเปียก ซึ่งเราจะยกตัวอย่างกระบวนการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์แบบแห้งมาให้ฟังกันค่ะ หนึ่ง นำมูลสัตว์แกบ ขี้เถ้าแกบ และลำอ่อนมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน สอง ผสมน้ำกับหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นให้เข้ากัน ลดลงบนกองวัสดุและผสมให้เข้ากันจนมีความชื้นประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างดี สี่ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็สามารถนำไปใช้งานได้
สถานที่ต่อมานะครับก็คือคาเฟ่ของสวนเยาวภานะครับ ทางคาเฟ่นะครับก็จะมีเครื่องดื่มและเบเกอรี่นะครับ ไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ที่เหนื่อยจากการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ได้มานั่งพักผ่อนหรือหาของทานเล่นกันที่นี่อีกด้วยครับ
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่
สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ถูกใจด้วย ถูกใจมาก ๆ ที่ลง